ใช่สองอัน
သာဓုသာဓုသာဓုဤသို့ပြုအကုသလကြောင့်ကျမ်းမြအေးကြီးအဖို့အေးဘေးမတိ
เสร็จแล้วนะครับ
သာ
ไปทำพิธีได้เลยนะครับผมนะ ครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรหนึ่งอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะฮะตำหนักนะฮะถือว่าเป็นตำหนักที่ในตรงบริเวณนี้ตำหนักจะตำหนักของพระสนมนะฮะต่างๆครับท่านก็จะมีพระสนมเยอะเหมือนกันนะฮะครับอันนี้เป็นประตูเมืองนะครับอยุธยา นะฮะเป็นจะตั้งชื่อไว้เลยนะครับถ้าท่านไปมีเมืองพระสนมไปทั้งหมดแล้วนะครับ ครับ บางท่านก็ถามนะครับบอกว่าตำหนักของนะครับ
ใช่เลยครับ
อ๋อนี่ทางเข้าข้างหลังใช่ปะ
ถ่ายรูปได้ครับผม แล้วอ้อมออกมาทางโน้นครับแล้วก็เข้าไปในช่องครับผมแล้วก็วนออกมาทางนี้ครับก็จะข้างในก็จะมีนะครับวัตถุโบราณนะครับว่าพระเก่าแก่นะครับ
คนเดินเลย
ဒီနားမှာဒီနားမတေဒီအသေးလား
ไปเยอะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันต่อครับเราจะไม่หมดนะ
လူကျန်တော့တော့ဘာဘာဆိုင်နောက်ပါဘယ်ကျန်
เดี๋ยวเราค่อยยกถวายท่านนะครับ เดี๋ยวก็จะมีท่านเจ้าหน้าที่นะฮะทางวัดครับเขาก็จะขอพรนะครับขอพรให้กับเราครับถ้าเสร็จแล้วเราก็สาธุ3 ครั้งนะครับสาธุ3 ครั้งนะครับถ้าไม่ถึงนะครับเอานิ้วชี้ของเราไปเตะที่นิ้วชี้ แล้วก็เอากลับมาเตะตรงที่หน้าผากของเรา นะเสร็จแล้วก็ดึงนะครับ หรือว่าเป็นธนบัตรของเราดึงกลับมาหนึ่งใบ
အလူခံတော်မှာကိုတော်ဘုရားကြီးရာတဲ့တို့ဒီနိုင်ငံမှာကိုနေနာဘကိုနေသာမီတို့ကိုတော်ဘုရားကြီးကတို့ဒီလာတော့ဆန္ဒကိုတော်ဘုရားမြန်မာပြည်ပါကြပါစေရရှိပါစေသာရရှိပါစေလို့ဒီကဘုရားကဘောဘုရားပြတို့ဒီနိုင်ငံမှာကိုနေနာဘကိုနေသာမီတို့ကိုမဲကိုပါတော့နာတို့ကခတ်သိမတိုက်ခိုက်နောက်ဆက်ဘုရား
เสร็จแล้วเชิญทางนี้เลยนะครับว่าเราทำพิธีเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับทีละท่านครับผม รับใบชัยชนะแล้วถือว่าเสร็จพิธีนะครับ
เดินเลยเกษมไม่เป็นไร
ได้
ก๋วยเตี๋ยวไหมลูก
နှလုံးတိုင်းမျိုးတောင်ငါကမောင်းတော်မြိုင်မျိုးတောင်ငါကမောင်းတော်မြိုင်ကျူရှင်အားတော်ပိုင်ကုရုစင်ပြတော်မြိုင်ရှိသမျှမြိုင်တွေတော့မပြောပြလေးနဲ့ငေါလာလေးနဲ့အဟုတ်ကိုထူးတယ်မမြိုင်ကနကူနာနာမွေးတဲ့မြိုင်တကယ်ကို
นิดนึงนะครับ เอกสารที่จะต้องใช้นะครับ ผมก็คือว่าจะมีตั๋วเครื่องบินนะครับ เกตประตูทางออกหมายเลข4นะครับ ประตูทางออกหมายเลข4แล้วก็จะมีระบุที่ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับ ที่ที่นั่งจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เอกสารอีกหนึ่งตัวที่ต้องใช้คือ immigration นะครับของพม่าขาออกอีกใบหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ที่ให้เซ็น วันที่มาครับจะมีใบเล็กๆ